ก็ ขอความสุขความเจริญในธรรมแก่ผู้ติดตามทาง ช่อง luangpor sorn ทุกคนทุกท่าน ทุกรูปด้วยบางทีก็มีพระ ก็มีติดตามชมอยู่เหมือนกัน วันนี้ทำคลิปวันนี้ ตั้งใจจะทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์จริงๆนะเรื่องราวเกี่ยวกับ กฐินนะก็จะมีคำถาม อยู่ว่าพระรูปเดียว รับกฐินได้ไหม ก่อนหน้านั้นนะมีความเข้าใจว่า พระนี่ <coughs> ตามพระบรมพุทธญาตของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ใน กฐินคันธกะในวินัยปิฎก เราเข้าใจนะเท่าที่เข้าใจก็คือเวลาพระเดียงสงฆ์ นะแล้วก็ กรานกฐินเราเข้าใจว่า อ๋อ ก็คงจะเป็นเรื่องราวของ ไตรจีวรหรือว่าจีวรนะช่วง มีการ กระทำขึ้นช่วงการฝน คือตลอด ไตรมาส โดยมีสงฆ์อยู่5รูป นะ หรืออาจจะ4รูปก็ตามบางที่ก็เข้าใจเป็นงั้นเรียกว่าสงฆ์องค์สงฆ์แต่จริงๆแล้วเข้าใจความเข้าใจก็คือมีตั้งแต่5รูปขึ้นไป นะ โดยที่ <coughs> มีความเข้าใจว่า คือพระสงฆ์ที่อยู่ ใน อาวาสเดียวกัน มีความตระหนักเห็นถึงการคร่ำคร่าของจีวรของภิกษุ รูปใดรูปหนึ่งที่อยู่ใน อาวาสเดียวกันก็มีความปรารภว่าจะ เราจะมาร่วมทำ ผ้าจีวรถวายท่าน ช่วง การเข้าพรรษาการฝนนั่นน่ะ แต่ก็ สุดท้ายกฐินนั้นก็คือต้องเป็นบุคคลที่รู้นะ การเดาะคือมีสติปัญญาสามารถ ว่าการกระทำ ผ้า นะกฐินนั้นควรจะทำยังไง นะแล้วก็ เข้าใจว่าปรารภก็คือมีการ เย็บการย้อมการ ได้การเนาอะไรต่างๆเนี่ย ให้เสร็จภายใน เขาเรียกภายในคืนนั้นนะ ภายในคืนนั้น เสร็จแล้วก็จะมีถวายแก่สงฆ์โดยถวายแก่สงฆ์ก็ มีการ ขอ ก็เรียก ยติทุติยกรรมนะก็พระเดียงสงฆ์ นะ เรียกว่ากฐินนี้ผ้านี้ สงฆ์ สมควรเห็นแก่พระรูปใดนะ แล้วก็จะมีองค์อีกองค์ก็จะบอกว่า เห็นสมควรแก่พระรูปนั้นรูปนั้นผู้มีสติปัญญาสามารถ โดยทั่วไป ในฐานะอาตมาเองก็ไม่ได้ มีความเก่งกาจสามารถเรื่องราวเกี่ยวกับพระไตรปิฎก แก่นแท้พอสมควร ก็เลยปีนี้ พรรษาจำพรรษาอยู่รูปเดียว ก็จะมีโยมหลายคนจะมาถามอยู่บ่อยๆนะว่า หลวงพ่อโหเสียดายเนาะปีนี้ ถ้าจำพรรษามีครบ4รูปหรือ5รูป ก็จะเอากฐินเข้ามาทอดที่วัด บางคนก็ถามว่าหลวงพ่อทำยังไงนะวัดเรานะมีพระอยู่รูปเดียวแล้วก็ จะทอดกฐินได้ไหม ฉะนั้นนี่คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วันนี้ต้องทำคลิปขึ้นมา ด้วยความที่มีคำถามแล้วมีเหตุที่เกิดขึ้นดังนี้ก็เลย ไปถามปรึกษาผู้รู้นะก็คือครูบาอาจารย์นั่นแหละท่านอาจารย์ วิเชียรปริชาโนท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ที่อยู่ที่ คณะมนุษยศาสตร์ของมจรนะก็ให้คำแนะนำว่า เอ้ยได้มาหาหลวงพ่อไม่มีปัญหานะ รูปเดียวนะรูปเดียวก็สามารถทอดกฐินได้เหมือนกัน เอ๊ะแล้วมันมีข้ออ้างอิงอะไรไหมเดี๋ยวท่านบอกว่าท่านก็ส่งข้อมูลรายละเอียด เกี่ยวกับเขาเรียกว่าคำ บทความของ สมเด็จ พุทธโฆษาจารย์ท่านปอ.ประยุทธ์โตนะท่านก็ ปรารภมาแล้วก็มีข้อมูลมาให้ว่า หลักฐานต่างๆที่ได้ส่งมาก็มีเกี่ยวกับ ท่านอ้างถึงใน แต่ละจุดหรือแม้แต่ในการที่ พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้มีการ เดี๋ยวก่อนเอามาก่อนก็ได้เดี๋ยว นะลูกศิษย์เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้นะพอดีบันทึกวิดีโออยู่ ซื้อของมาถวาย แค่นั้นเอาวางไว้ก่อนนะ ขออนุญาตก่อน <coughs> แล้วก็ ก็เข้าไปค้นเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับบทความของท่านนะสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์พระอปยุตโตนะตั้งแต่ท่านมี บทความอยู่ตั้งแต่พุทธศักราช 2552 แล้วท่านก็ นำมาโพสต์ ขึ้นใหม่นะตอนปี 62 นี่เองนะ เข้าไปดูท่านก็อ้างถึงนะท่านบอกว่าจริงๆแล้ว พระบรมพุทธานุญาตก่อนหน้านั้นก็เป็น เรื่องของการที่ต้องมีครบองค์สงฆ์ นะครบองค์สงฆ์ ทุกคนก็เข้าใจเหมือนที่อาตมาเข้าใจนะ แต่ว่าพอเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะในพุทธกาล ก็คือมีพระภิกษุนะที่อยู่ พรรษานะอยู่วัดรูปเดียวเหมือนกันแล้วก็ โยมก็มีเจตนามาถวายนะผ้าช่วงกฐินเข้าพรรษาเหมือนกันแล้วก็กล่าวคำว่า ขอผ้าผืนนี้ จง ขอมอบให้แก่สงฆ์ พระรูปนี้ก็พอได้ยินคำว่าผ้า มอบแก่สงฆ์ ก็เลยมีความคิดเอ๊ะเราอยู่พระรูปเดียวน่าจะเป็นอาบัตินะเพราะว่าโยมเขามีศรัทธา นะจะปฏิเสธทันทีทันใดพูดเดี๋ยวนั้นเลยก็ไม่ได้ ก็เลยก็มีการ วิตกกังวลนะ กังวลอยู่เหมือนกันแล้วก็ คิดว่า อยากกระนั้นเลยนะจะเอาผ้าผืนนี้เข้าไปที่เมืองสาวัตถีคือเข้าไปพบพระพุทธเจ้านะแล้วก็กราบบังคมทูลถามพระองค์ว่า ข้าพระองค์ อาบัตินะหรือว่ามีความผิดอะไรไหมหรือยังไง พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเหมือนกันนะท่านบอกว่า คืออย่างนี้นะใน <coughs> เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะโยมนะก็สมัยนั้นแหละภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาผู้เดียว คนทั้งหลายในที่นั้นได้ถวายจีวรด้วยเปล่งวาจาว่าข้าพเจ้า ทั้งหลายถวายแก่สงฆ์ภิกษุก็เกิดวิตกกังวลนะเป็นอย่างมากนะ พระพุทธองค์ หลังจากที่ได้มีการทูลถามจากพระรูปนั้นนะ กราบทูลว่า ข้าพ กราบทูลเรื่องนี้นะ เรื่องเกี่ยวกับจีวรต่อพระผู้มีพระภาคเจ้านะพระองค์ทรงตรัสว่าอย่างนี้โยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุเพราะว่าท่านมารูปเดียวดูก่อนภิกษุจีวรเหล่านั้นเป็นของเธอนั่นแหละ จนกว่ากฐินดอก เนี่ยมันมีความหมายตรงนี้นะ แล้วก็ภิกษุทั้งหลายแล้วท่านก็ตรัสต่อไปว่าภิกษุทั้งหลายในข้อนี้ภิกษุจำพรรษารูปเดียว คนทั้งหลายในถิ่นนั้นถวายจีวรด้วยการเปล่งวาจา ว่าพวกข้าพเจ้าทั้งหลายถวายแก่สงฆ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตจีวรเหล่านั้นแก่ภิกษุรูปนั้นเท่านั้น จนกว่ากฐินดอก ถ้าได้ภิกษุคณะปุรกะ กฐินก็เป็น อันได้กราน อยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าภิกษุ คณะปุรกะกฐินก็เป็นอันได้กรานนะถ้าได้ภิกษุคณะปุรกะนะเดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้ จีวรเหล่านั้นเป็นของเธอตลอด5 เดือน ถ้าไม่ได้กรานจีวรเหล่านั้นเป็นของเธอตลอด จีวรมาสเดือนเดียวเท่านั้น นี่คือข้อที่เรา ท่านเขียนไว้ในนี้อยู่ใน กฐินคณกะนะในวินัยปิฎกเช่นกันท่านได้มาลงบทความเรื่องนี้ ก็หมายความว่าพระองค์ตรัสว่า คือพูดง่ายๆว่าพระรูปเดียวก็รับได้ จนกว่ากฐินดอกคำว่ากฐินดอกก็คือก็ไม่เป็นอันที่เป็นกฐินนะก็คือผ้าอะไรทุกอย่างถูกต้องนะ มีการถวายอะไรถูกต้องถ้าภิกษุนั้นได้คณะปุรกะ ก็หมายความว่า คณะที่ถวายครั้งแรก นะ ขายครั้งแรกสมมุติว่าถวายเป็นรูปเดียว แล้วก็ พระภิกษุได้ไปแต่เวลากรานกฐินหมายถึงว่าจะใช้ผ้านั่นแหละนะ ก็ต้องเข้าไปที่โบสถ์เหมือนที่เราทราบต้องการกฐิน ฉะนั้นในการกรานกฐินนั้นก็ ต้องนิมนต์พระ นะก็คือพระที่อื่นแหละนะพระที่อื่นนะมาให้ครบองค์สงฆ์นะก็คือ5 รูป นะ เพื่อ กรานกฐิน นะท่าน ตรัสว่าสามารถทำได้นะเพื่อกรานกฐินก็นิมนต์ที่อื่นได้นะ แต่ ถ้าไม่ได้กรานกฐินล่ะถ้าไม่ได้กราน จีวรรูปนี้ จีวรผืนนั้นเป็นของใครก็ยังเป็นของ ภิกษุรูปนั้นเช่นกันนะแต่ว่าก็สามารถ ใช้ได้อยู่แค่เดือนเดียวนะแต่ถ้าได้กรานกฐินก็อานิสงส์ของพระภิกษุนั้นก็คือเนี่ยท่านตรัสว่าก็เป็นของเธอตลอด5 เดือน นั่นแหละ ฉะนั้น <coughs> คือเรื่องนี้ก็ยังมีอ้างถึงนะท่าน ท่านปอ.ประยุทธ์โตท่านก็ยังอ้างถึงนะถึงเกี่ยวกับพวกฎีกานะพุทธิฎีกานะไว้นะวชิระ พุทธฎีกาว่าเอโกตโยคณะปุระเกรปิตวากตินัง อัฏฐริตุง ลปติแม้ ภิกษุแม้รูปเดียว ได้ภิกษุสามรูปเป็นคณะปุระกะก็กรานกฐินได้ นะ ในวินยลังการฎีกาก็ พูดถึงให้ครบ5รูปนะก็เรียกว่าสงฆ์จตุวรรค5รูปก็ได้ นี่ก็เลยให้พวกเราได้เข้าใจว่าที่พระพุทธเจ้าอนุญาตนี้ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นการสงเคราะห์ นะสงเคราะห์แก่ภิกษุผู้ อยู่รูปเดียวนะอยู่รูปเดียวสามารถรับกฐินได้นะ ฉะนั้นให้พวกเราได้เข้าใจว่าอยู่รูปเดียวก็รับกฐินได้นะและญาติโยมที่มาถามก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปทะเลาะกันไม่ต้องอ้างถึง แล้วที่สำคัญเจตนาในการถวายกฐินในกาลทานนั้นเป็นการเรื่องถวายทาน และถ้าเจตนาเรามั่นคงเจตนาที่เราดีแล้วบุญกุศลมันเกิดขึ้นเราแก่เราแน่นอนแล้วยิ่งเป็นช่วง เขาเรียก ในช่วง กาลทานอย่างนี้ ยิ่งได้อานิสงส์เป็นจำนวนมาก แล้วถ้าเป็นไปได้การถวายผ้ากฐินนะก็ไม่แนะนำให้ว่าจะขอ เป็นเจ้าภาพเจ้าเดียวอย่างที่วัดก็มีคน ญาติโยมมาพูดถึงว่า ถ้าฉันมาทอดกฐินฉันขอเป็น เจ้าภาพคนเดียวเมื่อวานวันพระก็มีการมาเล่าให้พูดฟังเหมือนกัน แต่โยมนะเขาก็ตัดสินใจเองไปแล้วว่าไม่ได้หรอกที่นี่เขาอยากทำบุญร่วมกันด้วยจะมาเป็นเจ้าภาพคนเดียว ในทางกลับกันนะการที่เราสร้างกฐินสามัคคีก็ได้เรื่องการบุญกุศลได้ความสามัคคีร่วมกัน ละความถือทิฐิตัวตนตัวกูของกูด้วยนะ ก็ฝากพวกเราไว้นะว่า ถ้ามีโอกาสช่วงนี้ จะรีบจองการเตรียมเป็นเจ้าภาพกฐินในวัดใดวัดหนึ่งก็ตาม ที่สำคัญวัดที่อาจจะเป็นวัดกันดารก็เป็นสิ่งที่ดีนะเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องปัจจัยเราพูดถึงผ้านะ วัดในเมืองบางทีที่เคยผ่านมาก็เห็นมีจองกันไป100 ปีก็เยอะนะเข้ากรุงเทพเคยไปสอบไปเรียนมารู้ นะมีจองกันเป็นร้อยร้อยปีแต่บางคนก็อยากปรารถนาเป็นเจ้าภาพแต่คิดว่าหนึ่งต้องมีเงินเยอะถึงเป็นเจ้าภาพกฐินแต่พระองค์ไม่ได้ตรัสอย่างนั้น มีแค่ผ้าผืนเดียวก็ได้นะไม่จำเป็นต้องครบผ้าสามผืนก็เป็นเจ้าภาพกฐินได้ และอานิสงส์ก็ได้ บุญเยอะนะอานิสงส์ของการถวายผ้าในกาลทานนั้นถือว่าได้บุญเยอะ แล้วก็ฝากพวกเราด้วยแล้วกันที่คนที่เป็นพุทธศาสนิกชนแล้วก็ติดตามทางช่อง luangpor sorn แล้วก็มีความตั้งใจเป็นคนที่ใฝ่บุญใฝ่ทาน ก็ขอบุญกุศลที่โยมปรารถนาดีจงสำเร็จแล้วปรารถนาและได้เป็นเจ้าภาพ กฐินกันทั่วหน้าแล้วมีความสุขตลอดไปด้วย เทอญสาธุสาธุ